จอห์นเดียร์40 แรงนะครับผมวันนี้ติดตั้งอยู่ที่โคราชนะครับผมหนองบุญมากนะครับ กับ A4 นะครับผม ถูกและดีไม่มีในโลกนะครับ รับประกันว่าคันเร่งเบานะครับผมเบากว่าเดิมแน่นอนต่างชัดเจนความลงความร้อนไม่มีขึ้นแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับ เมื่อเราใช้ A4 เราก็จะใช้รอบเครื่องที่ต่ำลงนะครับผม เริ่มต้นช่างโพดอัด A4 มาก่อนเลยนะครับผมล้อลอยมาเลยนะครับ นะฮะนี่คือขุมพลังความแรง A4 ครับผมสั่งจองไว้นะครับผมเพราะว่าคิวงานบางทีอาจจะช้าหน่อยไวบ้างนะครับผม แล้วแต่ช่วงจังหวะนะครับผม A4 นะครับ ผมก็ยืนอยู่ไกลนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้ยินเสียงที่ชัดเจนนะครับผม ส่วนเรื่องราคาเนี่ยค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะครับต้องบอกอย่างนี้เลย แต่ก็รับประกันว่าจบตรงโจทย์ที่ลูกค้าต้องการแน่นอนนะครับ A4 นะครับ ดินล้วนๆแบบนี้ครับอัด A4 ล้นๆไปเลยนะครับสบายนะครับผม ก็สำหรับคลิปรีวิวจอห์นเดียร์เราก็รีวิวไว้หลายที่หลายสถานที่นะครับ เราก็ดูหลายๆคลิปเนาะบางคนยังไม่มั่นใจ นะครับดูคลิปเดียวอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับผม เราก็ต้องเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับ การติดตั้งเทอร์โบมันก็มีทั้งผลดีมีทั้งผลเสียนะครับ อยู่ที่เราใช้นะครับผม แต่รับประกันว่าผลดีมากกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้รอบเครื่องที่มากขึ้นนะครับผม เพราะว่าการใช้ A4 เนี่ยเราจะขับไถอยู่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับผม อันนี้คือสเปคใหม่ล่าสุดนะครับผม ของจอห์นเดียร์40 นะครับผม วันนี้ลมนิดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าไมค์ดีไหมครับ ไม่มีหมดนะครับผม ได้อยู่นะครับผม A4 นะครับ ก่อนจะปิดท้ายคลิปนะครับผมก็ดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็ปกติเดิมๆจอห์นเดียร์40เนี่ยจุดอ่อนมันคือ A4 เนี่ยจะเหนื่อยมากนะครับผมค่อนข้างเหนื่อยเลยแหละครับผม ส่วนใหญ่ก็ถ้าว่าวิธีการแก้ไขก็พวกติดเทอร์โบนี่แหละครับผม มีติดตั้งเทอร์โบนี่แหละครับจะช่วยให้กำลัง ให้มันยาวขึ้นนะครับให้ใจยาวขึ้นงานก็จะออกไว แล้วก็การขับเนี่ยก็จะขับง่ายนะครับผม เวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะครับผมเหมือนเกียร์ shuttle เลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ต้องเปลี่ยน2ตำแหน่งนะครับ ก็ไปนิ่มๆนะครับสบายนะครับผม รอบ 1,400 1,500 นะครับผม ปกติเดิมๆจอห์นเดียร์นี้ก็ถ้าไถแบบนี้ก็ A4 ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น B1 กัน B1 มันจะช้ากว่า A4 นะครับ A4 ก็จะไวกว่า B1 นะครับ แต่เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราต้องเปลี่ยนทีละ2มือนะครับ หากท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมติดต่อพูดคุยกันก่อนก็ได้ครับผมรีวิวช่างก็มีให้ดูเยอะอยู่นะครับ ราคาอีกครั้งนะครับ25,000 อัพนะครับผม ส่วนเรื่องเสียงนี้ก็สั่งได้ครับต้องการดังแบบไหนไม่ดังไม่หอนก็สั่งได้ครับ A4 ครับผมดูล้อนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับส่งงานครับจอห์นเดียร์40นะครับผมขอบคุณครับ